สัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา มาเร็ว อย่างซื่อตรง จะร้องเร็วและศรัทธา เดี๋ยวร้องเพลงเร็ว อีกไม่ช้าเร็ว ความสุข ประชาชน
พาไปดูความน่ารักของน้องฟิวเจอร์ค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ แต่ว่าเป็นน้องหมาที่มีพรสวรรค์ค่ะ สามารถพูดได้เล่าเรื่องได้แล้วก็ร้องเพลงได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักกันเลยค่ะ
เจ้าวันนี้มีอะไรจะเล่า ไหนลองเล่ามาซิวันนี้ไปไปเจออะไรมามั่ง พูดสิ พูดเร็ว วันนี้ไปเจออะไรมามั่ง ไปเจออะไรนะ ไปเจองูเหรอ อยู่แถวไหน งูเหรอ อยู่แถวไหน อยู่แถวไหน เจองูแถวไหน เจอเจองูแถวไหน เจองูแถวไหน อะไรนะบนหลังคาทำไม งูเหรอ งูเหรอ เอฟ ซี งูมากเลย เพราะอะไรทำไมไปเจองูทำไม ฮะยังไง งูงูเหรอ อะไรนะ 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 เดี๋ยวพูดต่อ น่ากลัวไหม น่ากลัวเหรอ อะไรวะ จ้า วันนี้จะพูดอะไรถึง เอฟ ซี มั่ง อ่ะรีวิวฟันน้องอ่ะนี่ฟันน้องนะนี่ฟันน้องนะ อ่ะ ลองพูดถึง เอฟ ซี ดูสิ ว่ามีอะไรอยากจะขอบคุณหรืออะไรหรือเปล่าไหนพูดสิ อะไรนะ อ่ะพูดใหม่พูดใหม่ อะไรนะ งูอีกแล้วไม่เอางูสิ พูดถึง เอฟ ซี อะแบบ พูดถึง เอฟ ซี อะไรก็ได้ ฮะ อ่ะพูดถึง เอฟ ซี หน่อยเร็วเดี๋ยวพูด ขอบคุณครับเหรอ ใช่เปล่า อะไรนะ อ่ะพูดใหม่พูดใหม่ พูดใหม่พูดใหม่ พูดอีกทีพูดอีกที คิดว่าเจ้าพูดว่าอะไรครับทุกคน ไหนแปลดิอ่ะเจ้าพูดอีกทีชัดๆเลยขอชัดๆพูด เฮ้ยอันนี้ชัดมาก เอฟ ซี น่ารักใช่ไหมใช่ไหมเจ้า เอฟ ซี น่ารัก อ้าวส่ายหัวทำไม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่ติดตามหรอกเจ้ามึงขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยพูดขอโทษเร็วขอโทษ ขอโทษครับโอเคโอเค
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ